พรุ่งนี้มาเที่ยวบ้านไว้ไหมอ่ะคิดไว้คิดถึงนานามากเลยอ่ะ นะครับ
โอเค อยากคุยอะไรปะ
เพใช่ฝรั่งไหม เพใช่ฝรั่งไหม
คุยตรงนี้
อ่ะคุยตรงนี้อ่ะ
เพใช่ฝรั่งไหม
อืม
เพใช่ฝรั่งไหม
อ่ะคุยดิ บอกนั้นนะมาเที่ยวดิ
เพใช่ฝรั่งไหม เพใช่ฝรั่งไหม
อ่ะดิเพเลยดิ บอกนั้น
นานา ไปเจ้า
มันบอกมาหาเพหน่อยอ่ะ
มาหาพี่หน่อยมา
เร็ว
ไปด้วย
ทำไมอ่ะทำไมต้องมาหาด้วยอ่ะ
มาแล้ว
ฮะ
อาบ
ฮะ อ่ะคุยดิคุยเปล่าไม่คุยแล้วใช่ไหม อ่ะไว้คุยอีกไหม
ก็
พี่แม่ก็อยู่
น้องคงจะพูดไม่ได้น้องที่จริงน้องมันมีความรักครับ เล่าให้ฟังนะครับน้องใช่ฝรั่งไหม
อ่ะ เป็นฝรั่งไหมดิเพ
ใช่ฝรั่งไหม เป็นฝรั่งไหมแล้วเป็นไหน
ไม่ เป็นเนาะ
นี่ครับความรักของน้อง ต้องปง ตึงบอ
ตุ้งบ้า
กังองกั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 ง
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ไป